หมายถึงอะไรง่ายเหรอร้องเพลงเหรอ ง่ายกว่าเต้นนะ เต้นไม่เป็นหรอก ทำไม เราไปสับสนเลยบอกสับสนยังไงสับสนยังไงพี่โดนัท พี่ดีแกล้งอย่างอื่นยังง่ายกว่าเรียนจริงๆ ก็มันแค่ร้องไงคือร้องร้องร้องเพลงแต่ไม่ได้ร้องเพราะก็ง่ายกว่าเต้น และดูน่ารักนึกออกปะ เต้นแล้วมันอาจจะไม่ได้ดูน่ารักก็ได้ปะ <laughs> ถ้าพี่มาหาความเพราะจากหนูอะก็คือไม่มีไง หายใจให้ถูกคีย์ก่อนพี่ไฟ สวัสดีค่ะ ถามยุสักคำ <laughs> คิดถึงเหมือนกันฮะพี่เบคพี่เบคเพนโต โอ้ my god เราไม่เจอกันนานมาก พี่ไฟขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ไม่เจอพี่แบ็คมันมากๆเลยสวัสดีค่ะ <laughs> พี่เขาเป็นยูทเก่านะคะไม่ต้องตกใจว่าทำไมเขาหนูถึงกรี๊ดขนาดนี้ ให้เอาลิ้นแต่สองทำได้เลยพี่ดีถ้าพี่ดีทำได้นะพี่ดีถ่ายรูปมาอวดหน่อยว่ามันทำยังไงร้องเพลงเพียงก็จะฟัง เนี่ยจะไปแตะได้ยังไงเรา ใช่ก็ยังเรียนอยู่ไงพี่แบ๊กอะแต่ไม่ได้อีก ตอนนั้นที่มาออนน่ะหนูปีสองใช่ไหมผ่านมาสองปีแล้วนี่ก็ปีสี่ ลืมมาสิใช่ไหมหม่อมถนัดติ๋มสวัสดีค่ะ ตอนนั้นปีสองตอนนี้ปีสี่ไง พี่โดมาดีอีกรอบค่ะ นั่งเต้นนั่งยังไงอะนั่งเต้น หมายถึงความสวยเหรอที่เหมือนเดิมอ้า <laughs> ความสวยแน่ๆพี่เขาบอกไม่ได้ใช่พี่ตั้งไว้ดีอย่านะ อย่าเล่นแบบนี้ อย่ามาเล่นทำไมทำไมนั่นแหละแต่แค่โยกโยก คือคือไม่รู้ว่าจะเป็นหรือเปล่าเนอะออกปะถ้าร้องเพลงมันยังง่ายกว่าเออพี่ตั้งขอบคุณค่ะ พี่แบงค์หายไปไหนมาน่ะไม่เข้ามาดูเลยเหรอตั้งแต่แรกอะนี่ออนมาวันที่แปดวันที่เก้าเอ้ยวันนี้วันที่เก้าแล้วดิวันที่เก้าแล้วนะพี่ไอติมสวัสดีค่ะขอบคุณพี่ตังนะคะไปรวยคอยมาจากไหนคะเนี่ย ไม่ได้บินอ๋อไม่ได้บินไปไหนเลยเพิ่งมาเจอกันใช่ไหม อ๋อสั่งของที่ท็อปมาแล้วเหมือนจะมาแล้ว เออใช่บอกตัวเองงงมากหนู ขอบคุณพี่ตังค่ะเมื่อกี้ใครเข้ามานะอ่านชื่อไม่ทันมอง iPad อยู่เมื่อกี้ ดีครับลูกเป็ดเดี๋ยวมาสร้างตัวใหม่แป๊บโอเค ผมนอนเดี๋ยวนะอ่านไม่ทันขอบคุณพี่ตังนะคะขอบคุณมากๆเลย ไม่ได้แกล้งรอปอแล้วนอนไม่หลับรอปอของพี่รอแป๊บโอเค นอนไม่หลับมันยังไงอาการเป็นยังไงกระส่ายกระสาบตับพิการอาหารไม่ย่อยอย่างเงี้ยหรอ <laughs> พี่ไอติมไปมาช้าจังอะ สวัสดีพี่พักดีอะไรสักอย่างหนูอ่านข้างหน้าไม่ทัน หอมมากเลย ไม่ดีเหรอ <laughs> หอมแล้วไม่ดีเหรอ ขอบคุณค่ะ อยากสดใสเหมือนพระอาทิตย์บ้าง ขอแค่ได้แกล้งนอนหลับสบายเลยดีค่ะคนดีแล้ว ใส่ชุดนี้แล้วดูน่ารักขึ้นอีกนะ ชุดนักศึกษาเหรอ มันเป็นชุดที่อึดอัดมากเลยทุกคนรู้ป่ะ เพราะว่ามัน มันเป็นชุดที่แบบมันรัดรูปอะ ทำไมหนูไม่เข้าใจว่าการศึกษาไทยทำไมต้องใส่ชุดรัดรูป <laughs> งงมาก มันไม่ได้โหดนะพี่โด แต่มันเข้ารูปอะเข้าใจว่ามันเข้ารูป ก็ผมชอบอะเออมันเข้ารูปอะ ไม่บวม น้ำหนักลงเอ้ยจะบอกว่าเมื่อวานอะหลังจากที่หายเศร้าตอนประมาณตีหนึ่งใช่ไหมหรือตีสองวะหนูกินปูดองเพราะว่าหนูหิว เพราะว่าหนูไม่กินข้าวทั้งวันเพราะนอยเรื่องสอบไง พอกินปุ๊บท้องเสียเลย เพราะว่าเป็นปูดองที่เอาไว้ในตู้เย็นนานแล้ว ซื้อมาซื้อแบบบวมสิ หลวม พี่โดมคือหนูอ่ะซื้อเสื้อแบบหลวมใช่ไหมคือคือหนูอ่ะก็ใส่คือเสื้อมันไม่ได้อึดอัดหรอก แต่กระโปรงอ่ะด้วยความที่กระโปรงมันเป็นทรงรัดต่อให้เป็นทรงพีทบานๆอ่ะมันก็จะแบบทำให้เอวดูคอดมันเลยดูแบบดูเหมือนจะรัดนึกออกไหม คนอื่นเขาแต่เราครับพุงไม่มีพุงดูพุงมีที่ไหนเนี่ยตัวกระติดนึงเนี่ย ช่วงนี้กินอะไรไม่ค่อยอร่อยเลยอ่ะไม่รู้เป็นไร เมื่อวานกินข้าวก็ท้องเสียเศร้าปะพี่ฟอร์ดกลับมาแล้วเหรอ คือกินอะไรก็ไม่อร่อยกินอะไรก็ท้องเสียคือแบบ <sighs> ท้องเสียอีกแล้ว คือมันเศร้าตรงที่แบบเราอุตส่าห์ไม่กินข้าวมาทั้งวัน พอกินไม่ลงเนี่ยไม่เกี่ยวอะไรกับใครแล้วก็ หยิบปูดองในตู้เย็นออกมากินตอนตีหนึ่งกะว่าจะประทังชีวิตอ๋อจ้าท้องเสียมันเสียแล้วว่ะทุกคน ดีนะหนูยังตื่นมาสอบได้เอ้ยตื่นมา present ได้วันนี้ กำลังใจจาก user น่ารักที่สุด แค่คิดก็ผิดแล้ว <laughs> กินตอนตีสองไม่ควร กินอะไรปูดองท้องก็เสียสิเออแต่หนูไม่มีอะไรกินไงพี่โดนตอนนั้นมันไม่มีอะไรกินเลย พี่แบ๊ก welcome back ค่ะ ขอบคุณพี่โดนนะคะสำหรับหมอนทองลูกโตๆ ขอบคุณพระอาทิตย์สดใสด้วยค่ะ นี่คือตั้งชื่อของขวัญเองแล้วล่าสุด โอ้ขอบคุณแฟรี่มากเลยค่ะพี่บอยสวัสดีค่ะบอยฟอเรนสวัสดีค่ะ คนเทดดี้เทลน่ารักมากเลยค่ะคุณพี่ดนนะคะ พี่บอยฟอเรนเหมือนไม่เคยเจอพี่เขาเลยสวัสดีนะคะ คือเราอยากให้ user เขาเข้ามาเจอเราในวันที่เราสดใสมากๆ วันนี้ค่อนข้างขุ่นมัวนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นอารมณ์น้อยน้อยตัวเอง <laughs> ทุกคนคนบ้าอะไรมันสามารถน้อยตัวเองได้ด้วยเหรอ หนูเอง ทุกคนคิดดูถ้าหนูไม่ได้มาออนคิตตี้อ่ะ หนูคงนั่งจมกองน้ำตาไปแล้วตอนเนี้ย <laughs> อารมณ์ขาวดำ โอ้พี่โดนขอบคุณกาลิล่าค่ะ ขอบคุณกาลิล่านะคะ อุ้ยทาซาน <laughs> ขอบคุณทาซานค่ะ รักโอ้นี่อะไรคนป่าเหรอ ตั้งชื่อเองแล้วล่าสุด น่ารักก้าขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ โอ้มีดอกทีนางฟ้าด้วย ขอบคุณพี่รอนค่ะ ขอบคุณนะคะ กราบขอบคุณงามๆให้กำลังใจจ้ะขอบคุณค่ะ เราจะกลับมาสดใสไวๆนะคะ คือหนูคาดว่าพรุ่งนี้หลังจากที่ไปรับ iPhone เสร็จจิตก็คงแจ่มใสขึ้นนะคะ โอ้หนูแค่แบบนอยไปเอง เพราะชีวิตมันดูยากจังเลย หนูไม่อยากเป็นผู้ใหญ่เลย ลูกงี้ว่าถ้าโตมาเป็นผู้ใหญ่แล้วเหนื่อยไปเป็นกำนันดีกว่า จุดจุดจุด <laughs> ขอบคุณพี่ดอนค่ะ ถ้าโตมาแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้วมันเหนื่อยเราเป็นกำนันดีกว่าเนาะทุกคน ได้เหรอ <laughs> ขอบคุณแฟรี่ด้วยนะคะ ทุกคนมีคนเก็ตมุกหนูไหมเนี่ย บ้าบอ ขอบคุณค่ะ พี่พี่คะ พี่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 ชอบเลี้ยงหมาไหมคะ ตอบเร็ว กำนันต้องจับผู้ใหญ่บ้านอ๋อเหรอ พวกพี่ชอบเลี้ยงหมาไหมคะ ตอบ ตอบเร็ว ไปดีกว่าลำไยมุกทำไมอ่ะ ไม่หรอทำไม อยากเลี้ยงหมาไหมคะ แล้วอยากเลี้ยงหมาไหมคะ นอนตอบเร็วตอบมุกมาอยากเลี้ยงหมาไหม อยากเลี้ยงหมาไหมคะ ตอบเร็วตอบตอบตอบเร็วตอบอยากเอาหนูไปเลี้ยงไหมคะ หนูไม่มีเจ้าของ <laughs> ได้ปะมุกนี้ได้ปะว่าแล้ว ทำไมมองบนอ่ะ พี่จูเล็กกลับมาแล้วเหรอคะ จะพยายามช่วยขำนะ โอ้ยมันจามใส่ด้วยอะทำไมเป็นหมาแบบนี้เนี่ย เสียงอ้อนจริง <laughs> เมื่อกี้เล่นมุกเลยแต่ไม่มีใครช่วยขำเศร้าแล้ว เอ้ยของผมไม่เล่นนะคะ ไม่ใช่ อ่านชื่อพี่เขา พี่เขาชื่อจูเล็ก พี่คะ ระหว่างเงินล้านกับเงินแสนอันไหนน่ารักกว่ากัน พี่โรนินสวัสดีค่ะ อ่านชื่อพี่เขาว่าจูเล็กไง บอกแล้วเมื่อกี้ พี่ตอบคำถามหนูเร็วระหว่างเงินแสนกับเงินล้านอันไหนน่ารักกว่ากัน ไม่รู้เธอน่ารัก <laughs> เงินบาทนึกว่าผม นึกว่าว่าผมเงินบาท ผิดคำตอบคือไม่มีเงินไหนน่ารักเลย เพราะว่าที่น่ารักน่าจะเป็นพวกพี่ เพราะพวกพี่แสนจะน่ารักงาม พี่แมวจรจัดสวัสดีค่ะ พี่แมวจุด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 ยาวมากทำไมขนาดนั้นนะตันอยู่ปกติจะชมแต่ตัวเอง จุดจุดจุดก็ชม user บ้างไงไม่ดีใจเหรอ ดีใจเร็วเย่เร็วเย่ เย่ พี่ดีนมาไม่ทันเล่นมุกอ่ะพี่ดีน จุดจุดจุดกันทั้งห้องเลย <laughs> ทำไมอ่ะ จุดจุดจุดทั้งห้องเลยเหรอทำไมขนาดนั้นอ่ะ แสนน่ารักอะนะใช่มาทันได้วยเหรอ <laughs> มาทันได้วยเหรอ จุด จุดกันทั้งห้องเลยอ่ะ คือเวลาเรา เคยมีเพื่อนในกลุ่มลูกเหนียวจุดเริ่มต้นของความรักอ๋อ อย่างนี้นี่เอง เอาตัวไก่มา เอาตัวไก่มา